โรงเรียนวัดบางกระทุ่ม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ได้ดำเนินงานการจัดทำผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติให้เป็นวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โดยใช้นวัตกรรมรูปแบบ BKT Model โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาสู่การปฏิบัติโดยพัฒนานวัตกรรม ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และปลูกฝังนักเรียนให้ตระหนักรู้และเข้าใจเป็นคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้อง มีความรู้ความเข้าใจต่อบ้านเมืองยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน ขั้นตอนการดำเนินงานไปสู่ความสำเร็จ ด้วยการนำนวัตกรรม BKT Model มาใช้ประกอบด้วย B คือ Best School โรงเรียนคุณภาพ ซึ่งมี 3 กิจกรรมดังนี้
กิจกรรมที่ 1 กระทุ่มน้อยมีความรู้ความเข้าใจต่อบ้านเมือง โดยครูจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ด้วย Active Learning และแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ และอ่านหนังสือก่อนเข้าเรียน 10 นาทีทุกวันในตอนเช้าก่อนเข้าเรียน และดูการ์ตูนแอนิเมชันประวัติศาสตร์ทุกวันศุกร์ กิจกรรมที่ 2 กระทุ่มน้อยยึดมั่นในศาสนา และมั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น วันสำคัญทางศาสนาและพระมหากษัตริย์ สวดมนต์ทุกวันศุกร์และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงนเรศวรทุกเย็น กิจกรรมที่ 3 กระทุ่มน้อยมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนทำความดีด้วยการช่วยงานครอบครัวและชุมชน เช่น การอ่านหนังสือ ล้างจาน ให้อาหารไก่ ซักผ้า รดน้ำต้นไม้ และช่วยเก็บขยะ เป็นต้น และบันทึกลงในแบบบันทึกความดี
K คือ Knowledge Management การจัดการเรียนรู้
การจัดการความรู้โดยใช้เทคนิคของแต่ละคนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ นำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานเพื่อสร้างความก้าวหน้าแก่โรงเรียน และพัฒนาไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ต่อไป
T คือทีม การทำงานเป็นทีม ประกอบด้วย ร่วมใจ Heart ร่วมคิด Head ร่วมทำ Hand ในการทำ Best Practice ครั้งนี้ได้รับความร่วมมือทุกฝ่าย เช่น ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครองชุมชน รวมทั้งเครือข่ายในการตั้งเป้าหมาย การวางแผนการดำเนินงานและกระจายอำนาจให้ครู บุคลากรทางการศึกษา ได้มีโอกาสเป็นผู้นำและผู้ตามในการทำงาน มีบรรยากาศในการทำงานที่เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สร้างทีมงานที่มีความเข้มแข็งทางวิชาการ มีคุณภาพ ผลการดำเนินงานและปัจจัยสำเร็จ
นักเรียนมีความรักชาติศาสน์กษัตริย์ เป็นเด็กดีมีความรับผิดชอบรู้จักหน้าที่ของตนเองแบ่งเบาภาระหน้าที่ของครอบครัว และช่วยเหลือชุมชนโรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ชุมชนมีบทบาทในการมีส่วนร่วมจากการเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียน การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับโรงเรียนเผยแพร่ด้วยวิธีหลากหลาย อาทิ การจัดทำรายงานกิจกรรม แผ่นพับ วารสารการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน การจัดนิทรรศการวิชาการเป็นต้น รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลที่ได้รับระดับชาติ 1. ผ่านการคัดเลือกผลงานด้านนวัตกรรมโครงการ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมของโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลจากหน่วยงานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ผ่านการประเมินรอบที่ 3 รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2562 ถึง 2566 3. ผ่านการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกรอบ 4 ระดับปฐมวัยอยู่ในระดับดี ระดับภาค 1 รางวัลเหรียญเงินผลการคัดสรรรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมสพฐ ประจำปี 2565 2 ได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบด้านการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับภาค 17 ภายใต้โครงการ TFE Team for Education ระดับเขตพื้นที่ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว โรงเรียนวัดบางกระทุ่มจะมุ่งมั่นและร่วมกันพัฒนาด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติทั้ง 4 ด้านมาบริหารจัดการในโรงเรียน เพื่อให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน